ถ้าอยากเพิ่มกล้ามเนื้อบวก lean ด้วยต้องกินยังไงคะ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ผมอยากจะอธิบายอย่างนี้เลยแล้วกันนะ โดยปกติธรรมชาติแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อเราต้องกินแบบหนึ่ง ถ้าเราอยากจะลด fat ลดไขมันอยากจะ lean เนี่ยต้องกินอีกแบบหนึ่งคือยังไง สมมุตินะครับเป็นผู้ชายคนหนึ่งแล้วกัน ต้องการวันหนึ่งประมาณ 2,000 แคลอรี่นะครับคำนวณพลังงานสารอาหารออกมาแล้วเหลือประมาณได้ประมาณ 2,000 แคลอรี่นะครับ ถ้าเราอยากจะ lean เราต้องทำยังไงครับทำ cal deficit ก็คือทำให้แคลอรี่ติดลบประมาณ 200-300 แคลนะครับ ร่างกายจะเริ่มดึงไขมันนะครับ เป็นพลังงานสำรองออกมาใช้ มันเลยจะ lean ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อต้องทำยังไง สมมุติเรากินอยู่ 2,000 ใช่ป่ะ ถ้าลดก็เหลือประมาณกินประมาณ 1,800 ใช่ไหม 1,700 1,800 ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดอยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อต้องทำไง ต้องกินประมาณ 2,200 2,300 ค่อยๆเพิ่มแคลอรี่ขึ้นมาครับ อันนี้แหละคือวิธีทางนะครับ แต่ทีนี้คำถามนี้ที่บอกว่าดีคืออะไรรู้ไหมครับ ทำยังไงให้มัน lean ด้วย แล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อด้วยนะครับ อันนี้ครับมันเป็น buff มันเป็นโบนัสสำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มฝึกนะครับเพิ่งเริ่มฝึกเพิ่งเข้ามาออกกำลังกายเพิ่งอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วมาแบบถูกทางนะประมาณ3เดือน6เดือนแรกนะครับร่างกายจะปรับตัวแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงไวมากๆต้องทำยังไงคนใหม่ๆนะครับกินเท่าค่าพลังงานที่เราคำนวณได้ไม่ว่าจะเป็นค่า BMR หรือค่า TDEE ก็แล้วแต่นะครับสมมุติต้องกิน 2,000 ใช่ไหมคนเดียวกันกับเมื่อกี้เลยต้องกิน 2,000 กินไปเลยครับ 2,000 และเพิ่ม activity ครับเพิ่ม activity คืออะไร ออกกำลังกายครับ body weight ครับ weight training ครับทำแค่แบบนี้นะอย่าเพิ่งยุ่งกับอาหารนะกินเท่าเดิมกินเท่านี้ไปตลอดนะครับผมรับรองฟันธงให้นะครับไขมันจะลง fat ลงไขมันลง mass หรือว่ามวลกล้ามเนื้อจะเพิ่มครับมันจะค่อยๆเพิ่ม fat มันจะค่อยๆลงนะครับเพราะว่าร่างกายมันแบบปรับตัวเร็วมากแต่กลับกันนะครับสำหรับคนที่แบบโอ้โหออกกำลังกายมาเป็นปีๆแล้วนะครับจะรู้เลยนะครับว่าการจะทำ2อย่างนี้ไปพร้อมๆกันได้เนี่ยค่อนข้างยากค่อนข้างช้าเพราะอะไรมันเริ่มชินแล้วอะร่างกายมันเริ่มชินแล้วอะกล้ามเนื้อพอสร้างช่วงแรกๆมันเร็วใช่ป่ะพอหลังๆมันจะเริ่มช้าครับขนาดเป็นแบบโปรแกรมเพิ่มกล้ามเนื้อแบบโปรแกรม bulking อย่างเงี้ยกินโอ้โหเพิ่มแคลเพิ่มแคลเพิ่มแคลกล้ามเนื้อยังเพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเลยอยากจะบอกมือใหม่คนใหม่ๆหลายๆคนนะครับที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะ ออกกำลังกายครับคุมเรื่องอาหารให้ดีครับอย่าไปอดอย่าไปลดอะไรทั้งใดทั้งสิ้นนะครับกินให้เทียบเท่ากับพลังงานที่เราต้องการได้รับต่อวันและบวกกับออกกำลังกายรับรองว่าลีนได้กล้ามเนื้อเพิ่มแน่นอนนะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะอย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับทุกๆวันผมจะมีคลิปใหม่มาลงแล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์3เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private 1 1ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับสิ่งที่ได้ในคอร์สเลยนะโปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับต้องกินยังไงบ้างนะครับไอ้ที่เมื่อกี้ที่ผมบอกเนี่ยพลังงานต่อวันต้องกินยังไงโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินยังไงบ้างนะครับไม่มีการอดอาหารไม่ใช่ไก่ต้มไข่ต้มทุกมื้อแน่นอนนะครับออกไปกินข้าวนอกบ้านได้อยู่ที่บ้านกินข้าวทำกับข้าวกินเองก็ได้นะครับ2โปรแกรมออกกำลังกายไอ้ที่บอกว่าต้องออกกำลังกายเนี่ยต้องออกยังไงไม่มีประสบการณ์ต้องทำยังไงอยู่ยิมอยู่บ้านอยู่คอนโดต้องทำยังไงบ้างนะครับ3โปรแกรม cardio ครับต้อง cardio แบบไหนโซนหัวใจคืออะไรตอนเพิ่มน้ำหนักตอนลด fat ต้อง cardio ยังไง ให้รักษามวลกล้ามเนื้อ หรือต้องทำยังไงเพื่อจะกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ทั้งหมดนี้ได้ในคอร์สเทรนออนไลน์ 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private 1 1 ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ใครสนใจอยากให้ดูแลให้นะ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะกดติดตามให้ด้วยครับ จะไปถึง 300,000 sub ครับ